เอาละฮะ เคลียร์กันซะหน่อยครับ ไม่เคยนอกใจเลยอันนี้เจ้าตัวบอกเลยนะครับสำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นะครับหวานใจนางเอกสาววิว วรรณรทนะฮะหลังจากที่ สาววิวครับได้โพสต์สตอรี่นะครับตอบคำถามถึงประเด็นสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดนะครับซึ่งวิวตอบประมาณว่า นอกใจโกหกไม่ชอบมากๆ และไม่ให้โอกาสแน่นอนสำหรับเรื่องรักเนี่ยคืออย่าทำนิสัยเจ้าชู้ อย่า friendly เกิน มันไม่น่ารักโกหกปิดบังบอกไม่หมดนี่ก็บายจ้า
ล่าสุดค่ะหนุ่มเจษรีบออกมาเคลียร์ทันทีค่ะว่าไม่เกี่ยวกับตนเอง เพราะมันคือคำถามที่คนเขาถามเข้ามา เป็นเรื่องที่ผมก็รู้เช่นกันว่าเขาไม่ชอบเรื่องแบบนี้ แล้วเราก็ไม่เคยทำให้เขาไม่ชอบ เราไม่ชอบอะไรในเรื่องไหนเราก็บอกกันตั้งแต่ตอนแรก จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น และก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคู่ตน แค่ตอบคำถามตรงตามความรู้สึกเท่านั้น เขาเป็นคนตรงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบที่สุดก็คือแมลงสาบ เขาก็ตอบตรงๆ ตามที่เขารู้สึกครับ เขาก็ดีกับเรา เราก็รักเขา
แล้วก็เวลาทำอะไรไปไหนก็จะไลน์บอกกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ตื่นก็บอกกินข้าวกลับบ้านก็บอกความรักไม่มีปัญหา ในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตาม บางครั้งเจอกันบ่อยคุยกันนิดหน่อยก็รู้เรื่อง แต่ในสถานการณ์ที่นานๆได้เจอกันทีมันก็ต้องใช้การสื่อสารผ่านทางโซเชียลกันมากขึ้น หรือโทรกันมากขึ้น ส่วนที่ไม่ได้โพสต์รูปคู่เนี่ยเพราะว่ารูปหมดสต็อกครับ มีแต่รูปเดิมๆก็เก่าหมดแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนทั้งคู่นั่นเองครับ
อีกคู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่นางเอกสาวนิชา นัทนิชาได้โพสต์รูปเซ็กซี่ใส่เสื้อโชว์ผิวเนียนขาว ซึ่งหนุ่มโตโน่ได้เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าขออนุญาตไม่กดไลค์ครับ จบนะ งานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนแซวว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยห่วงหรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดนะครับ เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยนะครับว่าไม่ได้หวงเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว น้องโตแล้วอายุ 25 ปีแล้วฮะ ก็ไม่เป็นอะไรนะ ดูสวยดีดูน่ารักดี แต่ถามว่าถี่ๆได้ไหม ขอไม่ต้องถี่ๆดีกว่าครับ ที่ไปคอมเมนต์เนี่ยก็แค่ทำตลกๆ เพราะว่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาเครียดกันโควิดเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยก็อยากให้มีเรื่องสบายๆหัวเราะกันบ้าง ถามว่ารูปโชว์หลังเนี่ยเขาส่งให้ดูก่อนไหมเขาก็ไม่ได้ส่งมาให้ดูก่อน แต่ก็ไปดูถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ไม่กดไลค์เท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราชอบเราก็กดไลค์นะครับ ส่วนตัวไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลย รู้ว่านิชาเขาคิดได้ เขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสม อะไรคือสิ่งที่ควร อะไรคือสิ่งที่ไม่ควร แล้วอันที่เขาลงเนี่ยบางทีมันก็เป็นแฟชั่น บางทีก็ไปเที่ยวทะเลเนาะ บางทีมันก็เป็นเสื้อผ้าแบบนั้นที่เขาออกมาแบบนั้นเราก็เข้าใจได้ครับ
อัปเดตกันต่อนะคะกับเรื่องกันนภัทรค่ะแฟนคลับหายห่วงได้เลยนะคะสำหรับนักร้องชื่อดังอย่างกันนภัทรค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็ปั่นจักรยานเสือหมอบประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ขาแล้วก็ที่หลังทำเอาแฟนๆเนี่ยพากันเป็นห่วงยกใหญ่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาอัปเดตอาการให้แฟนๆหายห่วงค่ะว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆหลังจากที่ล้มวันนั้นตื่นเช้าตี 5ของอีกวันก็ขึ้นมาปั่นจักรยานต่อเลย ที่ล้มวันนั้นเนี่ยเพราะว่าอยู่ในพื้นต่างระดับนึกว่าล้อจะไปได้แต่กลับไปไม่ได้ก็เลยล้ม ส่วนตัวรู้สึกขำตัวเองแต่ก็รีบดูรถก่อนเลยเพราะว่ารถเนี่ยซื้อมาแพง เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าตกใจเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่เนื้อหลุดออกมาจากผิวตัวเองตอนแรกไม่เจ็บมากแต่พอมาดูข้างหลังเลือดเต็มไหล่กางเกงขาดแต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวแม่จะไม่ให้ขี่ต่อมากกว่า
แต่ว่าหลังจากนี้ครับก็จะระมัดระวังมากขึ้นนะครับถามว่ากลัวไหมถ้าวันหนึ่งล้มแล้วโดนหน้าเจ้าตัวบอกว่าไม่กลัวเพราะมีหมวกแล้วก็ไปศึกษามาแล้วว่าตอนล้มเนี่ยเขาต้องล้มยังไงและคนส่วนใหญ่เวลาล้มนะครับจะเจ็บที่แขนและไหล่ไม่โดนหน้าครับส่วนตัวก็ไม่เข็ดนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าจะขี่ต่อไปครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ